สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่าล่าสุดครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ครับบอสบิ๊กก็ไปฮับน้องนาริตะอยู่หลังเวทีนะครับ หลังเวทีหมอลำแพรวพราวแสงทองครับพี่น้องนะครับ ก็ไปรออยู่หลังเวทีนะครับ เพื่อจะรับน้องนาริตะ ล่าสุดนะครับ แม่แพรวนะครับก็โพสต์แบบซี่ครับ บอกว่าพ่อจ๋ามารับนาริตะหลังเวทีแม่แพรวนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์แบบซี่นะครับ แล้วก็พอมีคลิปนะครับอ่าถ่ายบอสบิ๊กนะครับอ่าอยู่หลังเวทีแล้วก็ไปรับอ่าน้องนาริตะนะครับ แล้วก็ฟังบอสบิ๊กนะครับก็ลงคือกันครับพี่น้องนะครับก็ถ่ายคลิปในส่วนของบอสบิ๊กเนี่ยไปรอรับน้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับอ่าเป็นภาพที่หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเจ้าก็เป็นแม่ที่ดีคักเนาะแม่แพรวทำหน้าที่คุณแม่ได้ดีมากสำหรับคุณแม่วัยทำงานขอชื่นชมนะครับ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ของคุณแพรวพราวนะครับ หลังจากที่โพสต์ไปนะครับ อีกท่านหนึงก็บอกว่าถ้าโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้ก็ให้อภัยกัน ไม่ได้สงสารลูกหรอกสงสาร เอฟ ซี เถอะสันพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าน่ารักจังอยากเห็นลมพัดหวนจังเลยอ่าพี่ลิตะบอกว่ารู้แล้วพ่อรักใคร พ่อรักแม่สันพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าถ้าวงแพรวพราวแสงทองกับโตเกียวมิวสิกมารวมตัวกันคงอลังการสุดๆ เอฟ ซี ทั้งคู่รวมตัวกันเยอะสุดๆ รอสักวันข้างหน้านะคะ รักทั้งสองคนสันพี่น้องนะครับ คนนี้ก็ถึงขั้นแบบอยากให้กลับมาคืนดีกัน แล้วก็เอาโตเกียวมิวสิกมารวมกับอ่าวงแพรวพราวสำหรับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี จะได้เยอะๆอ่าทั่วประเทศสันวาพี่น้องนะครับป๊าดครับพี่น้องขนาดนั้นเลยพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึงก็บอกว่าแม่ก็คือแม่อยู่วันยังค่ำสู้ๆเด้อหมอลำซิ่งแพรวพราวนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเอาแต่ลูกไปติคือบ่เอาแม่ไปนำสำหรับพี่น้องนะครับป๊าดครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็น เอฟ ซี ของฝั่งแม่แพรวนะครับ บอกว่าเอาแต่ลูกไปติคือบ่เอาแม่ไปนำ <laughs> ว่าซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าทำไมเราอยากให้เขากลับมาเป็นครอบครัวจังนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ถึงใครจะว่าอย่างไร แต่ความรักที่มีต่อลูกมากมายจริงๆ เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี มีความสามารถขนาดนี้นับได้ว่าเป็นคนที่เก่งมากๆที่สุดแล้วจ้านะครับ อันนี้ เอฟ ซี แพรวพราวนะครับก็ชื่นชมบอสบิ๊กแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งมาตอบว่าการที่คนเราแยกทางกันไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถหรือรวยเงินทองหาเงินเก่งระดับพันล้าน เขาเลิกกันเพราะ มันไปกันไม่ได้ ต้องมีอะไรบางอย่างประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือคอมเมนต์แล้วก็ความคิดเห็นบางส่วนของ เอฟ ซี แม่แพรวนะครับพี่น้องนะครับในเพจของแพรวพราวแสงทองครับพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี ทั้งบอสบิ๊กนะครับเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจคือกันครับบอกว่าเยี่ยมมากค่ะบอสบิ๊กคนนี้ก็บอกว่าเวลาน้องอยู่กับพ่อเนี่ยรู้สึกว่าน้องมีความสุขมากๆนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าน้องมีความสุขมากถ้าอยู่กับพ่อยิ้มเก่งแล้วก็เบิกบานนะครับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าน้องคงดีใจจะเที่ยวต่างประเทศขอให้เที่ยวสนุกปลอดภัยนะคะนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมเมนต์ทางบอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าให้เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้เที่ยวให้สนุกประมาณนี้ครับพี่น้องรวมๆแล้วนะครับแต่ว่าคอมเมนต์ทางฝั่งแม่แพ้วนี่อยากให้โตเกียวมิวสิกมารวมโตกันอยากให้คืนดีกันครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็ขึ้นเครื่องนะครับบินไปสิงคโปร์เรียบร้อยครับเช้าวันนี้นะครับน่าจะถึงแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าบินไปสิงคโปร์นะครับ สองชั่วโมงครับทุกท่านครับ น่าจะถึงแล้วครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตจังใดเดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบนึงนะครับ ว่าบอสบิ๊กจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างในสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวหนุ่มอ๋องเสียมาอัปเดตนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้นะครับท่านใดที่ยังบ่กดติดตามนะครับพี่น้องฝากกดติดตามไว้ครับจะได้บ่พลาดในส่วนของคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบนึงคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ